เคยเจอไหมครับ เวลาจะ feedback ใครสักคน ก็กลัวว่าจะไปทำร้ายจิตใจเขา แต่ถ้าไม่พูดเลย งานก็ไม่เดิน ปัญหานี้แหละครับ ที่แนวคิดที่ชื่อว่า Radical Candor จะเข้ามาช่วย แล้วจะบอกว่ามันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสารกันไปเลยก็ได้นะ เอาละครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทลายความเชื่อผิดๆที่ฝังหัวกันมานานกันดีกว่า นั่นก็คือความเชื่อที่ว่า พูดตรงๆ มันต้องเท่ากับทำร้ายจิตใจเสมอไป ซึ่งจะว่าไปแล้ว ความเชื่อนี้นี่แหละครับ ที่อันตรายมากๆในที่ทำงานเลย คือหลายคนจะมองว่าไอการพูดตรงๆ แบบขวานผ่าซากเนี่ย มันก็แค่ข้ออ้างของคนที่อยากจะพูดจาแรงๆใส่คนอื่นหรือเปล่า มันก็คือก้าวร้าวดีๆ นี่เอง แต่คำถามคือ แล้วถ้ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้นล่ะ และวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Radical Candor ครับ มันคือความสามารถในการที่เราจะท้าทายความคิดเห็นเขาได้โดยตรง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังใส่ใจในตัวตนของเขาอยู่ พูดง่ายๆก็คือ พูดความจริงที่อาจจะฟังแล้วเจ็บนิดๆ แต่พูดเพราะหวังดี อยากให้เขาเก่งขึ้นจริง ๆ ซึ่งแนวคิดนี้มาจากคุณคิมสกอตที่เคยเป็นผู้บริหารระดับสูงทั้งที่ Google และ Apple เลยนะครับ หัวใจของมันก็คือ โจมตีที่ปัญหาครับ ไม่ใช่ที่ตัวคน โอเค ทีนี้มาดูโครงสร้างของมันกันดีกว่าครับ ว่าไอ้ Radical Candor เนี่ยมันทำงานยังไง จริง ๆ แล้วมันเข้าใจง่ายมากเลยนะ มันมีแค่แกน สอง แกนเท่านั้นเอง ที่จะมาเป็นไม้บรรทัดวัดวิธีการสื่อสารของเรา แกนแรกนะครับ คือแกนตั้ง แกนนี้จะวัดว่าเราใส่ใจในตัวตนของคนที่เราคุยด้วยมากน้อยแค่ไหน คือมีความเป็นห่วงเป็นใย มีความเข้าอกเข้าใจเขาจริง ๆ หรือเปล่า ส่วนอีกแกนก็คือแกนนอน แกนนี้วัดความกล้าครับ กล้าที่จะท้าทายโดยตรง กล้าที่จะให้ feedback แบบตรงๆ แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะพูดลำบากใจแค่ไหนก็ตาม แล้วพอเราเอาสองแกนนี้มาตัดกัน ปึ้ง มันก็จะเกิดเป็นช่อง สี่ ช่อง ที่อธิบายสไตล์การสื่อสารได้ สี่ แบบเป๊ะๆเลยครับ ซึ่งใน สี่ แบบนี้มีตั้งแต่แบบที่แย่สุดๆ ไปจนถึงแบบที่ดีที่สุด และแน่นอนเป้าหมายที่เราอยากไปให้ถึงก็คือ ช่องขวาบนสุด หรือ Radical Candor นั่นเองครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เรามาลองดูสถานการณ์สมมุติกัน สมมุติว่าในทีมเรามีคนหนึ่งชื่อนายเอ นายเอเนี่ยเป็นคนดีมากนะ ทำงานก็เก่ง แต่ติดอยู่อย่างเดียวเลย คือเวลา present งานทีไร จะชอบพูดคำว่า เอ่อ อ่า บ่อยมากๆ จนมันทำให้เขาดูไม่โปรเอาซะเลย ทีนี้เราจะ feedback นายเอยังไงดี มาดูกันทีละแบบเลยครับ มาเริ่มที่ช่องแรกกันก่อน ช่องนี้เรียกว่า obnoxious aggression หรือแปลตรงๆก็คือ ความก้าวร้าวที่น่ารังเกียจ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบเข้าใจผิดว่ามันคือการพูดตรงๆครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือการท้าทายแบบสุดโต่ง โดยที่ไม่มีความใส่ใจ ไม่มีความห่วงใยอะไรเหลืออยู่เลย มันก็จะออกมาเป็นคำพูดประมาณว่า นี่จะพูด เอ่อ เอ่อ อะไรนักหนาเนี่ยรำคาญ present ได้ห่วยแตกมาก ไปทำมาใหม่เลยไป คือพูดต่อหน้าคนอื่น พูดแบบไม่คิดถึงใจเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ผลที่ตามมาคืออะไรครับ แน่นอน นายเอกก็ทั้งอาย ทั้งโกรธ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาก็พัง แล้วที่แย่กว่านั้นคือความไว้ใจในทีมมันก็หายไปด้วย คือถามว่าพูดตรงไหม ตรงครับ แต่ผลลัพธ์คือได้ศัตรูเพิ่ม ไม่ได้การพัฒนา แล้วก็ทำลายทีมเวิร์กไปเลย โอเค มาดูช่องที่ สอง ช่องนี้บอกเลยว่าเป็นพิษร้ายแรงที่สุด เรียกว่า manipulative insincerity หรือความไม่จริงใจแบบจ้องจะควบคุม พูดง่ายๆ คือพวกแทงข้างหลังนั่นเอง ไม่มีความห่วงใย แล้วก็ไม่กล้าพูดตรงๆ ใส่หน้ากากเข้าหากัน นี่แหละครับบ่อเกิดของการเมืองในออฟฟิศของแท้เลย มันจะเป็นแบบนี้ครับ ต่อหน้านาย A เราก็พูดว่า อืม ก็โอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่พอลับหลังปุ๊บ ก็ไปเมาส์กับคนอื่นเลย เฮ้ย เห็นนาย A present ป่ะ พูดติดอ่างอย่างกับอะไร โปรเจกต์นี้เจ๊งแน่ ๆ เห็นไหมครับ ต่อหน้าอย่าง ลับหลังอย่าง มันทำลายความไว้ใจกันสุด สุดท้ายแล้วเป็นไงครับ ไม่มีใครได้อะไรเลย นาย A ก็ไม่รู้ตัว ไม่ได้พัฒนาตัวเอง ส่วนบรรยากาศในทีมก็มีแต่ความหวาดระแวง พังกันไปหมดในระยะยาว เอาละครับ มาถึงกับดักข้อที่ สาม และเป็นกับดักที่คนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนไทย ตกลงไปบ่อยที่สุด นั่นคือ ruinous empathy หรือความเห็นใจที่นำไปสู่หายนะ มันคือการที่เราอยากจะเป็นคนดีเกินไป ขี้เกรงใจ จนไม่กล้าพูดความจริง กลัวเขาจะเสียใจ เราก็จะพูดกับนาย A ไปว่า โอ้โห present ดีมากเลย A สุดยอด สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ คือเราเลือกที่จะรักษาน้ำใจเขา ด้วยการชมแบบไม่จริงใจ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันสร้างความเสียหายมากกว่าที่คิดนะครับ แล้วผลลัพธ์มันน่ากลัวยังไง ก็เพราะว่านาย A ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองมีปัญหา พอถึงวันไป present กับลูกค้ารายใหญ่จริง ๆ เขาก็พลาด โปรเจกต์โดนปฏิเสธ อนาคตการงานของเขาก็พังไปด้วย เห็นไหมครับ ความเห็นใจที่ไม่มีความจริงใจเนี่ย มันก็เหมือนเราเห็นเพื่อนกำลังจะเดินตกหน้าผา แต่เรากลับไม่กล้าตะโกนเตือนเขา เพราะกลัวเขาจะตกใจนั่นแหละครับ โอเค หลังจากผ่าน สาม ช่องที่พาไปสู่ความพังแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงช่องสุดท้าย ช่องที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ครับ นั่นก็คือ Radical Candor หรือความจริงใจอย่างสุดขั้ว มันคือการ balance ที่ลงตัวมาก ๆ ครับ ระหว่างการกล้าท้าทายโดยตรง กับการใส่ใจอย่างแท้จริง ในสถานการณ์ของนาย A มันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เราอาจจะเรียกเขามาคุยส่วนตัวแล้วบอกว่า เอ พี่เรียกมาคุยเนี่ยเพราะเป็นห่วงอนาคตของ A จริง ๆ นะ เนื้อหาที่ A เตรียมมามันดีมากๆเลย แต่พี่สังเกตว่า A พูดเอ่อบ่อยไปหน่อย ซึ่งมันทำให้เราดูไม่มั่นใจ พี่อยากจะช่วยเราซ้อมก่อนถึงวัน Presentation ใหญ่ เรามาลองดูกันไหม เห็นไหมครับ feedback มันเคลียร์ มันเฉพาะเจาะจง และที่สำคัญคือเราเสนอตัวเข้าไปช่วยด้วย มันแสดงให้เห็นเลยว่าเราอยากสนับสนุนเขาจริง ๆ ไม่ได้จะมาจับผิด ถามว่านาย เอ ได้ยินแล้วจะรู้สึกยังไง แน่นอนครับ แวบแรกอาจจะมีจุกๆบ้าง แต่เขาจะเข้าใจได้ทันทีว่าเราหวังดี เขาจะรู้ว่าเราอยู่ข้างๆเขา และผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรครับ คือเขาได้พัฒนาตัวเอง เก่งขึ้น แล้วหน้าที่การงานของเขาก็เติบโต นี่แหละครับคือเป้าหมาย feedback ที่อาจจะเจ็บจี๊ดๆในตอนแรก แต่มันคือยาขมที่จำเป็นต่อการเติบโต ทีนี้พอเห็นภาพเรื่องการ feedback ในที่ทำงานแล้วคำถามคือ แล้วเราจะเอาหลักการ Radical Candor เนี่ย ไปปรับใช้กับเรื่องยากๆอื่น ๆ ในชีวิตได้ไหม ลองมาดูตัวอย่างกันครับ อย่างแรกเลย สถานการณ์คลาสสิก การต่อรองเงินเดือน ถ้าเราใช้ ruinous empathy คือความเกรงใจ เราอาจจะตอบไปว่า เออโอเคครับ ห้าหมื่น ก็ได้ครับ ทั้งที่ในใจอยากได้มากกว่านั้น สุดท้ายก็เก็บความน้อยใจไว้แล้วก็ลาออก แต่ถ้าเป็น Radical Candor ล่ะ เราจะพูดอย่างชัดเจนและให้เกียรติว่า ขอบคุณสำหรับข้อเสนอนะครับ ผมตื่นเต้นกับบทบาทนี้มาก แต่จากขอบเขตงานและประสบการณ์ของผม ตัวเลขที่ผมเชื่อจะว่าจะสร้างคุณค่าให้บริษัทได้เต็มที่คือ เจ็ดหมื่น บาท ไม่ทราบว่าพอจะยืดหยุ่นในส่วนนี้ได้ไหมครับ เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนจากการยอมจำนน เป็นการเปิดบทสนทนาเพื่อหาทางออกร่วมกัน อีกสถานการณ์หนึ่งที่ยากไม่แพ้กัน คือเพื่อนสนิทมาขอยืมเงิน เราจะปฏิเสธยังไงไม่ให้เสียเพื่อน ลองใช้สเต็ปของ Radical Candor ดูครับ อย่างแรก ยืนยันความสัมพันธ์ก่อนเลย เฮ้ย เราเป็นห่วงแกมากนะ สอง. บอกไปตรงๆเลยว่า แต่เราคงให้ยืมเงินไม่ได้ว่ะ สาม. อธิบายเหตุผลสั้นๆ แต่หนักแน่น เรามีกฎกับตัวเองว่าไม่อยากเสียเพื่อนเพราะเรื่องเงิน และ สี่ ซึ่งสำคัญมากคือเสนอความช่วยเหลือทางอื่น แต่เราไม่ทิ้งแกนะเว้ย มานั่งคุยกันว่าจะหาทางออกอื่นยังไงได้บ้าง เราช่วยเต็มที่ นี่คือการปฏิเสธคำขอ แต่ไม่ได้ปฏิเสธตัวเพื่อน มันคือการซื่อสัตย์กับตัวเองโดยที่ยังแคร์ความรู้สึกของเพื่อนอยู่ เอาละครับ มาถึงตรงนี้ ถ้ามีแค่ประโยคเดียวที่อยากให้ทุกคนจำได้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันก็คือประโยคที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ ประโยคนี้ครับ นั่นก็คือ ความชัดเจนคือความเมตตา การที่เราพูดอ้อมค้อม หรือหนีการพูดคุยที่ยากๆ เพียงเพราะเราอยากจะเป็นคนดีในสายตาคนอื่น จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นการกระทำที่โหดร้ายที่สุดก็ได้นะครับ เพราะความเมตตาที่แท้จริง คือการมอบความชัดเจน ที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถเติบโตต่อไปได้ ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้ได้คิดกันนะครับว่า ในบทสนทนาที่น่าอึดอัดครั้งต่อไปที่กำลังจะมาถึง เราจะเลือกยืนอยู่ในช่องไหนของตารางสี่ช่องนั้น ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกแนวคิดนี้ไปพร้อมกันครับ